สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ สนมร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 เลขที่ 6 วันนี้ผมจะมาอธิบายความรู้ และแสดงวิธีการทำนายรูปร่าง โมเลกุลของสารโคเวเลนต์ สารที่ข้าพเจ้าเลือกมา นั่นก็คือ
สารอาร์เซนิกไตรไฮไดรด์หรือที่เรียกกันว่าอาร์ซีนนะครับ ซึ่งสูตรโมเลกุลก็คือ AsH3 นะครับ ก่อนที่จะหาว่าสารนี้อยู่ในสูตรทั่วไปสูตรไหน ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทำนายรูปร่างโมเลกุลกันก่อน ซึ่งสูตรทั่วไปก็คือ ABXEY เมื่อ A แทนอะตอมกลาง B แทนอะตอมล้อมรอบ X แทนจำนวนอะตอมล้อมรอบ E แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว และ Y แทนจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ ต่อไปนี้จะมาหาค่า x และค่า y กันนะครับ ดัง 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 หาผลรวมเวเลนซ์อิเล็กตรอนทุกอะตอม ขั้นตอนที่ 2 นำผลรวมที่หาได้ไปหาร 8 ตามสูตรดังกรอบสีน้ำเงินนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 สรุปให้อยู่ในสูตร ABXEY หรืออยู่ในสูตรทั่วไปนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนนับไปแทนในค่า x และเศษ ก่อนที่ไปแทนในค่า y ให้นำไปหาร 2 ก่อนนะครับ
นี้จะเป็นวิธีการทำนายรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์ สารที่ข้าพเจ้าเลือกมานั่นก็คืออะเซทิลไฮไดรด์ซึ่งมีสูตรโมเลกุลก็คือ AsH3 นะครับ วิธีการทำนายรูปร่างโมเลกุล ก็คือดูตรงจำนวนเวเลนซ์อะเซทิลมี 1 โมเลกุลนั้นก็ 1 As บวกด้วยไฮโดรเจนมี 3 โมเลกุล ก็คือ 3 คูณกับไฮโดรเจน จะได้เท่ากับอะเซทิลอยู่หมู่ 5A ดังนั้นก็ต้องเวเลนส์ก็เท่ากับ 5 บวกด้วยไฮโดรเจนให้คิดเป็น 7 เสมอ นั้นก็ 3 คูณด้วย 7 มันจะได้เท่ากับ 5 บวก 21 เท่ากับ 26 นี่ได้ผลรวมมาแล้วนะครับ แล้วก็นำผลรวมนี้ หารด้วย 8 มันจะได้เท่ากับ 3 เศษ 2 นี่เราได้ค่า x มาแล้วนะครับ แต่แล้วก็นำ2ตัวนี้มาหาค่า y โดยการนำ2มาหาร
มันจะได้เท่ากับ 1 ดังนั้นสูตรทั่วไปก็คือ A B 3 E จำนวนอะตอมที่ล้อมรอบ มีทั้งหมด 3 อะตอมนะครับ 3 ตัว และจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็คือ 1 คู่ ชื่อรูปร่างโมเลกุลของสูตรทั่วไปสูตรนี้ก็คือเนี่ยของสูตรนี้ก็คือ พีระมิด ฐานสามเหลี่ยมนะครับเขียนไม่พอ และชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Trigonal ไม่พอนะเนี่ย พีระมิดอล นะครับ นี่ตามนี้นะครับ วิธีการหาสารโคเวเลนต์ของ AsH3 นะครับ ยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำนายรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์แอซิทิลไตรไฮไดรด์ เผื่อบางคนนึกภาพไม่ออกว่า สาร AB3E1 ทำไมถึงเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ผมก็มีโมเดลมาให้ดูนะครับ นี่แบบนี้เลยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ผมก็นั่งทำมานานมากเลยนะครับ นี่อันนี้คือ อะตอมล้อมรอบนะครับ มี3ตัว นี่มี3ตัว ตรงนี้คืออะตอมกลางเนี่ยพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ย ส่วนข้างบนสีน้ำตาลนี่คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมี1คู่ ผมไม่ได้บอกนะครับว่า อันนี้มันมีมุมพันธะน้อยกว่า 109.5 องศานะครับ นี่โมเดลเป็นอย่างนี้เลย ได้ความรู้ว่าสูตรทั่วไป มีสูตรว่าอย่างไร สารโคเวเลนต์แต่ละสารมีสูตรทั่วไปที่แตกต่างกัน และได้ทราบรูปร่างของโมเลกุลของสารโคเวเลนต์ ได้ มากยิ่งขึ้น ผมขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ